วันนี้เราแวะมาเยี่ยมเยียน Target กันบ้างนะครับ ว่าเราจะเจออะไรดีๆไหม แต่ว่านี่เริ่มเลยแพ็คคู่ของ Lamborghini กับ Lancia Stratos เนาะสองคันสวยทั้งสองคันนะครับ ดูดีมากๆนะสำหรับชุดนี้นะ ผมก็รับไปนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมีคู่เด็ดนะครับ ก็คือ Honda Civic Type R กับ Honda Civic Type R อี เค ไนน์ นะฮะ อันนี้ยังไม่เจออยากได้เหมือนกัน คู่ที่เจอเนี่ยก็คือ Morris Mini กับรถมินิที่เป็น Pick Up นะครับ คู่นี้รับเหมือนกันสวยเหมือนกันเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ เราไม่ได้ออกมาล่ารถนานนะครับ โอ้โห รถใหม่เพียบ ยกตัวอย่างเช่นไซส์หนึ่งต่อสี่สิบสามนี่ครับ Nissan Z Nismo โอ้สวยๆจากนิสสันนะครับ คันใหญ่กว่า Hot Wheels ปกตินิดนึง แล้วเขาบอกว่าในชุดเนี่ยมีอีกหลายคันเลยทั้งหมดมี ห้า คันนะครับ ผมเจออีกคันหนึ่งก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Chevy Nova นะ ก็ดูดีสวยดีเหมือนกัน แต่ราคานี่โหดมากก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ อ้าวแล้วนั่นอะไรแดงๆนะครับ มาแล้วครับ รถ Red Edition เจอ สาม คันนะครับ Land Rover Series สอง แล้วก็ Alfa Romeo Laying Lowrider แต่ประเด็นคือทั้งหมดนี้คือรถของปีที่แล้วนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ผมยังไม่มีอ่ะก็รับไปแหละนะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมรถ สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งมาออกตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับ อ่ะคราวนี้เราวนแวบๆไปดูเลโก้กันบ้าง มีคันเด็ดไหม มีคันที่ผมชอบคันหนึ่งก็คือคันนี้ครับ Back to the Future คันใหญ่ด้วยนะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย minifig ก็อย่างดีนะครับ ก็คือเป็น มาร์ตี้แม็กฟลายกับด็อกสองคนนะครับ โอ้โห ด็อกอย่างเท่ใส่แว่นดำด้วยนะ แล้วคราวนี้ตัวรถสามารถแปลงได้ สาม แบบในคันเดียวนะครับ โอ้โห เป็นแบบ hover mode ก็ได้นะ น่าจัดสุดๆนะครับคันนี้ แต่ถ้าชอบ Back to the Future แต่ไม่อยากต่อประกอบเลโก้เนี่ยก็มีงาน die-cast ของ Jada นะครับ โอ้ เป็นแบบถลอกถลอกด้วยนะ ก็สวยดีเหมือนกัน หรือว่าถ้าชอบ Sonic นะครับ ก็ต้องเป็นคันนี้ครับ Sonic the Hedgehog รถเด็ดด้วยเป็น Honda Civic Type R แล้วก็มีชุดรถสวยๆ จาก Majorette นะครับ ห้า คัน ชุดนี้คือชุด Lamborghini นะ รวมรถเด็ดจาก Majorette ห้า คันรวดนะครับ หรือถ้าชอบ Porsche ก็ต้องเป็นชุดนี้แทนนะ สวยเนี่ย น่าเก็บชะมัดนะ ได้ ห้า คันคันดีซะด้วยนะครับ เด็ดขนาดนี้ Hot Wheels จะทำอะไรมาสู้ครับ Hot Wheels ทำอันนี้มาสู้เลย Hot Wheels Racerverse อันนี้เป็นชุด Barbie เอ่อ โอเค อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับเรานะครับ แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายบาร์บี้คือชายวัยกลางคนนี่นะ <laughs> นะ แล้วก็ไปซื้อกันได้นะ ใครชอบแบบ Hot Wheels Racerverse แล้วก็ชอบบาร์บี้นะครับ น่าซื้อ แต่ว่าถ้าชอบ Teenage Mutant Ninja Turtle หรือเต่านินจาก็จะมีชุดนี้ให้เก็บสะสมกันนะครับ มีครบสี่ตัวเลยสำหรับเต่านินจาของเรานะ ปีนี้นะครับ Bigfoot ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ Hot Wheels ก็เลยทำชุด Monster Truck ชุดพิเศษออกมา ทำคู่กับถ้วยรางวัลด้วยนี่ถ้วยรางวัลอย่างเจ๋งนะ ตัวรถก็สวยนะครับ อันนี้น่าเก็บสะสมมาก มีหลายแบบแล้วถ้วยรางวัลเนี่ยเป็นคนละถ้วยด้วย อันนี้เป็น Mega Wrex นะ ก็จะมีถ้วยรางวัลเหมือนกับเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ Mega Wrex อ่า หรือว่าถ้าเป็นอีกคันนึงเนี่ยก็จะเป็นคันนี้ Rhinomite นะครับ ถ้วยรางวัลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคนละแบบกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะสมทั้งตัวรถสะสมทั้งถ้วยรางวัลให้ครบนะครับ อันนี้สำหรับชุดนี้ ยอดเยี่ยมไปเลย หรือถ้าอยากได้แพ็คใหญ่ๆก็ต้องเป็นแพ็คนี้นะครับ แล้วทุกคันก็เป็นสีทองสมกับฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Bigfoot นะครับ รถล้อยักษ์ของเราตรงนี้ เอาคราวนี้มาดูส่วนอื่นๆ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ อันนี้เราเจอรถบาร์บี้อีกแล้วนะครับ เป็น Barbie The Movie นะ แต่ว่าออกมาเป็นรถ Hot Wheels Premium ล้อยางนะครับ สำหรับชุด Entertainment Replica นะ หรือว่า Ghost Rider Charger คันนี้นะครับ มากับการ์ตูน Marvel เรื่อง Ghost Rider นะ ส่วนใหญ่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แต่นี้เป็นรถยนต์นะครับ แล้วก็มี Fast and Furious เพียบเลยนะ แต่คันเด็ดนะไม่มีอ่ะถ้าเรามาดูหลังแพ็คเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ารถเด็ดจริงๆของชุดนี้เนี่ยก็คือ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสอง นะครับ แต่ไม่เจอเจอแต่คันอื่นนะ เจอ Alfa Romeo Giulia นะครับ หรือเจอคันนี้ฮะ Chevy Impala สีม่วงนะครับ ขายเพียบไปหมดนะฮะ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ก็มีนะ แต่คันนี้ผมเก็บไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ คันเด็ดจริงๆนี่หาไม่ได้จริงครับ ผมก็เลยรับชุดนี้ไปแทน Hot Wheels Off-Road นะครับ รวมชุดรถ Off-Road นะ ชุดนี้ยังมีไม่ครบนะครับ ผมก็รับไป สาม คันนะครับ Subaru Brad Land Rover Defender เก้าสิบ แล้วก็ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ครับ โอ้ อันนี้ Jada Pink Slip นะครับ ทำรถคันสวยออกมาก็คือ Nissan จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า แต่คันใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีรถ Porsche นะครับ หรือเป็นรถที่ดัดแปลงจาก Porsche นะ ก็คือ อาร์ ดับเบิลยู บี Hibiki เนาะ เหมือนรถ Porsche แหละ แต่ว่ามีการใส่ชุดแต่งเพิ่มนะครับ สวยแต่คันที่ผมรับมาคือคันนี้นะครับ เอ้ย มันคือ Ghostbuster หรือมันคือ Transformer ครับ ทำไมเหมือนมันมีสองอย่างรวมกัน อ๋อ มันคืองาน collab ระหว่าง Transformer กับ Ghostbuster นะครับ เป็นรถ Ghostbuster นะที่ติดตราของ Transformer นะครับ อันนี้ดีเจ๋งแล้วก็หายากด้วยนะ ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของ Transformer นะครับ รับมาครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ผมสวัสดีครับ